สีน้ำน้อย สีน้ำน้อยนอนรับแสงแดดตรงนี้นะคะ รับแสงแดดตรงนี้ พี่สมัย พี่สมัยไปหาแล้ว พี่สมัยไปหาสีน้ำแล้ว พี่สมัยไปหาเดินไปหาสีน้ำแล้ว นวรัตน์ นวรัตน์ไปไหนคะ นวรัตน์ พี่สมัย ไพโรจน์ ไพโรจน์นอนตรงนี้เหรอครับ คุณไพโรจน์ คุณไพโรจน์ สีทองน้อย สีทองน้อยเดินออกมาเล่นกับเพื่อนๆเหรอครับ แม่สีน้ำน้อยเล่นกับ สีทองน้อย แม่น้ำน้อย สีน้ำน้อยเล่นกับสีทองน้อย กลิ้งเกลือกไปมา กลิ้งเกลือกไปมา เป็นธรรมชาติที่น้องๆเหมียวเขาเล่นกันนะ ดูแล้วก็เพลิดเพลินตา เพลิดเพลินใจ ทำให้มีความสุขกายสุขใจไปด้วย แม่ผสมสีก็ออกมาด้วยแล้ว แม่ผสมสี แม่ผสมสีออกมาเล่นด้วยไหม ออกมา รับบรรยากาศ ก่อนค่ำวันนี้ครับ รับแสงแดดอุ่นๆอ่อนๆ ก่อนพลบค่ำ จะได้ไออุ่นจากแสงแดด ในยามค่ำคืนก็จะหนาวเหน็บหนาวเย็น มีแมวก็จะนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ก่อน ใครมาอีก ใครมาอีกคะ บุญเรือง บุญเรืองก็มาด้วย บุญเรืองก็มาด้วย หลวงปู่นั่งอยู่ตรงนี้ มีแมวเขาก็เริ่มทยอยออกมาหาที่นั่งเล่นกันแล้วครับ ราตรีน้องราตรีมาด้วย ราตรีขาหลังขวา ไม่ค่อยแข็งแรงขาไม่แข็งแรง เป็นเส้นยึด นะ แต่สุขภาพดีอารมณ์ดี กินข้าวได้ เล่นกับเพื่อนๆได้ เขาเป็นแมวที่มีวัย อายุน้อยกว่าเขาเนาะ ก็เลยหาเพื่อนเล่นยากทีหนึ่ง ดูเหมียวเหมียวเขาเล่นกันด้วยความรัก ความสามัคคี ความเอ็นดูของเหมียวเหมียวด้วยกัน เรา เห็นแล้วก็ มีความสุขไปกับเขาด้วยนะ เขาอยู่ร่วมกัน เขาก็รักกัน เล่นด้วยกันกินข้าวด้วยกันนอนด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะมาต่างที่ต่างถิ่นต่างวัย เขาก็เล่นด้วยกันได้ครับ ก็ยังมีอีกหลายๆเหมียวเนาะที่เขายังไม่ได้ออกมา เล่นตรงนี้ เขา ชอบอิสระอยู่ตามบนหลังคาก็มี ตามมุมห้องน้ำก็มี เขาไม่ออกมาข้างนอกตรงนี้กัน หลวงปู่ก็ไม่ได้เดินไปถ่ายให้ ได้ดูกันเนาะ ก็จะถ่ายให้เฉพาะ ที่ออกมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีไพโรจน์ สีน้ำน้อยแม่ผสมสีพิสมัย สีทองน้อย ราตรี และ บุญเรือง ก็ยังมีอีกคือลิขิต รัชนี นวรัตน์ สมบัติ เพชรา ลูกของเพชราอีกสามคือ ขวัญตาขวัญใจขวัญฤดี และวาสนา ช่อพกา ศรีสุดา ศรีอ่อนหางมน ครับ ทั้งหมดนี้เขายังอยู่กับหลวงปู่ ช่วยกันดูแลพุทธสถานวัดโป่งชัย สืบต่อไปครับ ครับก็ขอความสุขจงมีแด่ FC ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตา ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลง จากหน้าฝน เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ปราศจาก ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ กำลังนั่งดูอยู่ก็มีลืมไปอีกชื่อหนึ่งคือแม่จำปี แม่จำปีก็ได้ยินหลวงปู่คุยก็เดินออกมาแล้ว เดินมาแล้วอยู่ไกลๆนู่นนั่งแต่งตัวอยู่ก่อนเนาะครับ ก็มีอีกหนึ่งคือแม่จำปี ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปขออนุโมทนาสาธุ